ตอนรับเข้าสู่ Home Visit ค่ะ วันนี้พามาดูทาวน์โฮมใหม่แกะกล่องเลยนะ เวนู 168 ราชพฤกษ์ 1 โอ้โห เป็นแบรนด์ใหม่ซะด้วย แล้วก็เป็นโครงการแรกนะคะ ที่พัฒนาในนามของบริษัทพรสันติจำกัด ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ อยู่ในเครือ LPN Development จำกัดมหาชนนั่นเอง และทาวน์โฮมที่นี่คอนเซปต์เขาง่ายๆ สั้นๆค่ะ ทุกความฝันเป็นไปได้เสมอ เพราะว่าที่นี่แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสานฝันของครอบครัว เพราะว่าอะไร เพราะว่าทาวน์โฮมของที่นี่ โอ้โห มีหลากหลายจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นขนาดพื้นที่ใช้สอย ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันพื้นที่ภายใน คือทำออกมาเพื่อให้รองรับแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่มีความแตกต่างหลากหลายของแต่ละครอบครัว วันนี้ค่ะ พามาดูทาวน์โฮมที่เรียกว่า Type A ที่อยู่ด้านหลังนี้แหละค่ะ ซึ่ง type นี้ที่ดินจะเริ่มต้นประมาณ 18 ตารางวาขึ้นไปนะคะ ตัวบ้านเนี่ยหน้ากว้าง 5.5 เมตร ฟังก์ชันพื้นที่ใช้สอยด้านในก็คือ 117.5 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถอีก 2 คัน มาดูกันค่ะ โอ้โห ดูภายนอกเนี่ย บ้านมีความโปร่งนะ เพราะว่าประตูด้านหน้ากับหน้าต่างข้างบนเนี่ยเป็นบานเลื่อนกระจกขนาดใหญ่ มันได้ประโยชน์ค่ะ ดูแล้วมันโปร่งสบายตา แล้วก็รวมถึงรับแสงธรรมชาติเข้าไปในตัวบ้านได้อย่างเต็มที่ด้วย นี่ บริเวณโรงรถเนี่ย ถ้ามองดีๆ มองเข้าไปด้านใน จะเห็นว่ามีส่วนของห้องเก็บของเตรียมไว้ให้ด้วย อุปกรณ์ล้างรถทำความสะอาดต่างๆ เอาไปเก็บไว้ในห้องนั้นได้ แล้วก็รวมถึง เทอเรสหน้าบ้านค่ะ ค่อนข้างกว้างทีเดียวแหละ เราสามารถเพิ่มเติมในส่วนของตู้รองเท้า ตู้เก็บรองเท้า สบายๆ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน โอ้โห นี่ค่ะ เป็นยังไง นี่คือบรรยากาศภายในทาวน์โฮม Type A ของเวนู 168 ราชพฤกษ์ 1 ค่ะ โอ้โห น่าอยู่ เดี๋ยวชี้แจงก่อน อันนี้เป็นบ้านตัวอย่าง บ้านมาตรฐานจริง ข้างหลังตรงนี้ จะเป็นประตูหลังบ้านนะคะ เป็นกระจกบานเลื่อน บานใหญ่ๆเหมือนกัน เหมือนกับด้านหน้า เพราะฉะนั้นแสงธรรมชาติคุณจะได้ทั้งจากด้านหลังแล้วก็ด้านหน้าเต็มที่เลย คือได้ความสว่างภายในบ้านนั่นเอง แล้วก็นี่บ้านตัวอย่างเป็นห้องริม เพราะฉะนั้นได้หน้าต่างด้านข้างด้วย อย่างที่เคยบอกบ่อยๆ การเลือกซื้อทาวน์โฮมเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ budget ถึงแล้วก็เลือกห้องริมค่ะ คุณจะได้แสงธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้อ่ะทีนี้มาดู layout พื้นที่ชั้นล่าง เป็น Open Plan ค่ะ เปิดกว้างๆไว้เลย เพื่อที่ว่าเวลาเราอยู่อาศัยจริง ชีวิตอยู่จริงๆเนอะ ข้างล่างของทาวน์โฮมก็จะเป็นส่วนที่ครอบครัวใช้เวลาร่วมกัน เห็นไหมคะ ด้านหน้าบรรยากาศดีๆ สวยๆ ก็เป็น living เป็นรับแขกไปในตัวจะนั่งเล่นนอนเล่น จะไถมือถือ มีโต๊ะกลาง มี armchair ดูจาก mock-up ของบ้านตัวอย่างได้ค่ะ ว่า sizing เนี่ยเป็นยังไง เห็นไหม อยู่ได้สบายเลยแหละ แล้วก็ผนังด้านนี้ชอบมาก นี่เขาให้ผนังใหญ่แบบนี้เลยนะ นั่นหมายความว่าคุณจะสามารถ built-in ในส่วนของชั้นวางทีวี จะหาทีวีจอใหญ่ๆ มาติดตั้งได้สบาย ระยะห่างในการดูทีวี สามารถดูจอใหญ่ได้ไม่เวียนหัวนะคะ แล้วก็ถัดเข้ามาด้านใน อันนี้บ้านตกแต่งเนาะ คือตรงนี้คุณสามารถจัดเป็นโซนของ dining ได้นะคะ เห็นไหมคะ มีหน้าต่างด้านข้าง โอ้ บรรยากาศดี โต๊ะอาหาร 4 ที่นั่งเนี่ยกำลังสวยลงตัวเลย แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งของบันได จะเห็นว่าอยู่ด้านหน้า มันได้ประโยชน์ตรงไหน ได้ประโยชน์ตรงพื้นที่หลังบ้านของเราค่ะ ได้ความกว้างเต็ม 5.5 เมตรเลย นี่ ทำให้เกิดพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ค่ะ เห็นไหมคะ สามารถทำเป็น built-in เป็นเคาน์เตอร์ เป็น pantry ครัว เป็นครัวในก็ได้สำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่มง่ายๆ ลงตัวเลยอ่ะ หรือ ถ้าไม่อยากต่อเติมหลังบ้านนะคะ อยากทำห้องครัวในบ้านเนี่ย แค่ใส่บานเลื่อนกระจกแค่นั้นจบเลยนะ สามารถทำครัวได้อย่างเต็มที่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ชอบก็คือ ตำแหน่งของห้องน้ำค่ะ ประตูเนี่ย ทางเข้าออกห้องน้ำจะมิดชิด ไม่ face ไปทางในส่วนของ living ไม่ face มาที่โต๊ะอาหาร โอเคเลยอะลงตัวแล้วก็ห้องน้ำข้างล่างเนี่ย ฟังก์ชันครบนะ ส่วนแห้ง ส่วน shower แยกได้ชัดเจน นี่คือลานซักล้างค่ะ ดูสิ ไอเดียเลิศน่ะ คือสามารถจัดเป็น dining อยู่หลังบ้านแบบนี้ก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ คือความเป็นห้องริมเนี่ย เห็นไหม ได้แสงด้านซ้าย ได้แสงด้านขวา คือการเลือกตกแต่งพื้นที่หลังบ้านเนี่ย แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ แล้วแต่ความชอบนะคะ คุณอาจจะทำเป็นห้องครัวก็ได้ คุณอาจจะมีพื้นที่เปิดโล่งสำหรับตากผ้าอยู่หลังบ้านแบบนี้ก็ได้ คือเข้ามาดูบ้านตัวอย่างเนี่ย เรามาดูไอเดียการตกแต่งของเขาค่ะ พื้นที่ตรงนี้เขาเตรียมไว้ให้สำหรับคุณที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เข้ากับไลฟ์สไตล์ของครอบครัวนะ ดูต่อบนชั้น 2 ค่ะ layout ที่เขาจัดไว้ก็คือ 3 ห้องนอนกับ 1 ห้องน้ำแชร์ร่วมกันนะคะ ซึ่งตรงนี้ประโยชน์ที่ได้ก็คือห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยจะกว้างขึ้นอยู่สบายขึ้น ห้องที่กว้างที่สุด อยู่ด้านนี้ Master Bedroom ค่ะ เห็นไหมคะ กว้างสุดใหญ่สุด คือเต็มพื้นที่หน้ากว้างของบ้าน 5.5 เมตร แล้วก็ ceiling เนี่ยเขาเพิ่มให้เป็น2เมตร70นะ มันยิ่งดูโปร่งมากขึ้น และที่เราเห็นหน้าต่างด้านหน้า เห็นไหมคะ ประโยชน์ของมันก็คือแสงธรรมชาติที่เข้ามาภายในตัวบ้าน เตียงใหญ่ king size ได้เลย โต๊ะข้างได้ มี bench ปลายเตียงก็ได้ แล้วก็การตกแต่ง ก็คือ เนี่ยเราสามารถ กั้นส่วนแบบนี้เป็น partition นะคะ เป็นที่แขวนทีวีไปด้วยในตัว เพื่อที่จะแบ่งสัดส่วนของ walk-in closet ถ้าคุณต้องการมันทำได้ โอเคเลยอะ่ะ มีระเบียงด้วยด้านเนี้ย อีกหนึ่งห้องนอนเห็นไหม คือขยายได้นะเตียงเนี่ย เราชอบตรงที่ผนังเขาเนี่ย ดูสิคะ สามารถมีตู้เสื้อผ้า สามารถมีกระจกแต่งหน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ปลายเตียง built-in ในส่วนของโต๊ะคันบ้านก็ได้ น่ารักอ่ะ คือทุกห้องเนี่ยสามารถอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกแล้วก็สบายด้วย หรือถ้าสมาชิกยังไม่เยอะ baby ยังไม่มี คุณก็ปรับเปลี่ยนการใช้งานห้องใดห้องหนึ่ง ได้อย่างสบายเลย ห้องที่อยู่ด้านหลัง มันกว้างค่ะ สามารถขยับเตียงให้เป็นไซส์ 5 ฟุตก็ได้นะ เตียงใหญ่ก็ได้ แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวเนี่ย จัดวางได้ลงตัวแน่นอน อีกส่วนหนึ่งนะคะที่จะเติมเต็มให้การอยู่อาศัยเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น ก็คือสภาพแวดล้อมก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนั่นเอง ที่นี่เวนู 168 ราชพฤกษ์ 1 นะคะ มีให้ครบเลยทีเดียวล่ะ ก็คือตั้งแต่ main gate เข้ามามีความสวยงาม ข้างในมีพื้นที่ส่วนกลางนะก็จะมีอาคารสโมสร มี fitness room แล้วก็มีพื้นที่สีเขียวพื้นที่เปิดโล่ง เอาไว้ให้ลูกบ้านได้ใช้ประโยชน์ได้ เช้าๆ เย็นๆ ออกมาเดินเล่น ออกมาจ็อกกิ้ง พาเด็กๆ มาเล่นสนุก มีกิจกรรมกลางแจ้งมันก็เป็นคุณภาพชีวิตที่ดีมากขึ้นน่าอยู่มากขึ้นแล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นจุดแข็งของ LPN เขาเลยก็คือบริการหลังการเข้าอยู่ค่ะสำคัญกับผู้บริโภคนะคะเพราะว่าที่นี่เขามีมาตรฐานเป็นคอนเซปต์ทุกโครงการเลยเรียกว่าบ้านน่าอยู่โดยมีรหัสลับคือ 2S แล้วก็ 2C อ่ะมาฟัง S แรก S แรกมาจากอะไร Security ค่ะความปลอดภัยเห็นไหมรปภ.กล้อง CCTV ต้องดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะคะและที่นี่พิเศษด้วยนี่ ประตูรั้วโครงการ 2 ชั้นอ่ะแน่นหนาเข้าไปอีกแล้วก็ S ที่ 2 ก็คือ Safe ค่ะกับราคาบ้านราคาที่อยู่อาศัยที่สมเหตุสมผลรวมถึง การประหยัดพลังงานเพราะว่าพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยเขาจะใช้พลังงานสะอาดนะคะหลอดไฟส่องสว่างพื้นที่ส่วนกลางเป็น LED แล้วก็ระบบรดน้ำต้นไม้ต่างๆเนี่ยก็ใช้พลังงานสะอาดนี่ไง ลดภาระค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าส่วนกลางในระยะยาวได้อีกโอ้ดีจริงๆทีนี้เราก็มาดูต่อที่ 2C ค่ะ C แรก convenient ความสะดวกสบายเรื่องอะไรบ้างคะเรื่องของการเดินทางเรื่องของ location ไงคะเวนู168 ราชพฤกษ์ 1 เห็นไหมชื่อโครงการบอกชัดเจนเลยตำแหน่งโครงการอยู่บนถนนราชพฤกษ์ค่ะในช่วงที่ใกล้ทั้งชัยพฤกษ์แจ้งวัฒนะใกล้ทั้งรัตนาธิเบศร์นั่นหมายความว่านอกจากการใช้รถส่วนตัวที่สะดวกสบายแล้วเนี่ยคุณมีทางเลือกเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วงได้ด้วยโอ้โหการเดินทางที่มันหลากหลายแบบนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถเลือกให้เหมาะสมกับจุดหมายปลายทางได้แล้วก็รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันด้วยนะ เนี่ยแค่ออกไปหน้าโครงการหน้าปากซอยค่ะเยอะแยะจริงๆบนถนนราชพฤกษ์ห้างสรรพสินค้าร้านอาหารร้านสะดวกซื้อตลาด โอ้โรงพยาบาลโรงเรียนดีๆมีครบหมดเลยแล้วก็ C สุดท้าย Comfort ค่ะอย่างที่เราเห็นทั้งหมดในคลิปนี้นะคะบ้านที่ออกแบบได้น่าอยู่แล้วก็รวมถึงพื้นที่ส่วนกลางพื้นที่สีเขียวพื้นที่เปิดโล่งที่เขาคัดเลือกพันไม้มาลงให้เกิดความสดชื่นมองไปทางไหนก็สบายหูสบายตาแล้วก็ได้อากาศดีๆสำหรับการอยู่อาศัยด้วยกำลังจะเริ่มต้นครอบครัวใช่ไหมคะอย่างที่บอกที่นี่ทุกความฝันเป็นไปได้เสมอ ทาวน์โฮมของที่นี่โอ้โหหลากหลายมากค่ะ169 ยูนิตมีให้เลือกถึง 5 แบบบ้าน ที่ดินเริ่มต้นตั้งแต่ 16.5 ตารางวาขึ้นไปจนถึง 44 ตารางวาส่วนในตัวบ้าน 106 ตารางเมตรขึ้นไปจนถึง 141 ตารางเมตร ต้องลองเข้ามาเลือกดูค่ะว่าฟังก์ชันแบบไหนราคาเท่าไหร่ เริ่มต้นของโครงการนะคะ 2,880,000 บาท แล้วก็ Type A ที่เราดูห้องกลางนะคะ บ้านมาตรฐานเนี่ยเริ่มต้นที่ 3,170,000 บาท ต้องเข้ามาเลือกดูค่ะ ว่าแบบไหนจะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างครอบครัวของคุณ ที่นี่ตอบโจทย์แน่นอน เวนู 168 ราชพฤกษ์ 1 ขอบคุณมากๆที่ตาม สวัสดีค่ะ